บาทอยู่ได้ละมื้อนี้
ว่าบิณฑบาตอยู่มื้อเช้า
แม่น เผลอๆเราสิฉันก่อนนะ
ต้องฉันก่อนเนาะ
บ่ได้มนต์ว่ามาเฮ็ดพิธีใส่บาตรเนาะ จักมนต์จะใดเนาะ สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้หนุ่มๆเราก็ พาเด็กๆทั้งหนุ่มๆสาวๆนะคะกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องกันอยู่นะคะ ธันวาเรามาแล้วนะคะมากับถุงใบใหญ่นี่นะคะนี่ ถุงของธันวานะคะ สีจันไม่มาเหรอคะ
มาครับ เดี๋ยวไปเอามาก่อนครับ
โอ้คนเข้ามาแล้วตัวเองทำไมเมื่อไหร่จะไปเอา
บอกเขาว่าเขาไม่เอามา
ดูดูหมูดาวของเรานะครับชุดวันนี้โอ้โห สุดๆมากนะคะ ชุดวาวาค่ะชุดธันวาค่ะ ถุงใหญ่มาก ส่วนพี่บัวบานมากับชุดทักซิโดนะคะวันนี้ดูครับกำลังแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่ละเชือกกำลังแต่งตัว เลิศลักก็แต่งตัวแล้วนะคะแล้วก็แสนคูณค่ะกำลังใส่ชุด แสนคูณรู้สึกชุดจะเขินไปแล้วนะคะหนู บุญชูก็มาแล้วนะคะนนบุญชูอยู่ด้านนู้นนะคะ ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะตอนนี้ อันนี้น้องบัวพลอยนะคะมาด้วยนนสะพายกระเป๋าเป้มาด้วยนะคะ ตอนนี้ธันวาเราน่าจะไปอาบน้ำอยู่นะคะนี่เรามาใส่ชุดนะคะ ชุดชุดมันนั่นนั่นแล้วนั่นไหนคำพูดได้แล้วนี่ชุด เออ ทางกระจนเราได้ชุดแล้วนี่ เพราะว่าแสนคูณรู้สึกจะคืนแล้ว ใส่ได้กี่ครั้งในชุดนี้ เนาะมันเขินแห้งโพด เออแสดงว่าตัวใหญ่เร็วนะคะ
บอกว่าไม่มีคนอาบน้ำนะลูก จะได้ใจอาบน้ำมา
วาวา วาวาเรามาครับวาวาเรามาแล้วมาแต่งชุดแล้วครับ
โอ้ยเบิง ไปเบิงวาวานะอาบน้ำน่ะ
ก๊อบก๊อบเอามาแล้ว
โอ้โห
นึกว่าจะโอ้โหดูควานเรา ดูดูหมูน้อยหมูน้อยไม่อาบน้ำนะคะนี่
บุญชูนะคะบุญชูมาแล้วนะคะบุญชู
ดูอยากทักทายสาวเองนะคะวาวาของเรา ถอยเนอะจะเอ้ยโกเบียดอันนี้ อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พักนอนแน่แท้ อ่า อ่านั่นเห็นบ่
ถอยมา
ผู้เดียวคนหับพระมาเลยดิบุญ
ถอยมายัง
นี่เด้
แม่เนอะในจุเบียดตะอุดนะ ตะอุดเอ้ยจะเบิ้งได้น่ะ พระเอกคอยได้นี่
ไอ้พระเอก ท่านี่ตีพระเอกวะสาธิตต้องกันตัวนี้
เฮ้ยสาธิต
ข้ามตัวนี้
ได้สู้ยาง
อุ้มผู้สาวอุ้มไม่อาบน้ำนะคะเนี่ยผู้สาวอุ้มเนี่ย
อาบครับ
อ่ะเดี๋ยวควานควานน้อยเราเกาะช้างอยู่ไหมคะตอนนี้ ดึงไว้ลูกดึงไว้เอ้า ธันวาอยากจะไปทักทายสาวนะคะดู
บัวบานมาให้ถ่ายรูปหน่อยบัวบาน ถ่ายรูปหน่อยเร็วเจ้า
ถอยถอยถอย นิ่งนิ่งนิ่งถอยแล้ว
ไม่ได้หมดแล้ว
โอ้มือแดงหมดแล้วดึงธันวาไม่อยู่นะครับ
ใส่แค่นี้พอ โอ้ยตายเลย
อ่ะเนี่ยฮะคอกิด รู้สึกมาเจอเพื่อนเยอะเราไม่อยู่แล้วครับธันวาเรา อ๋ออ๋อ
โอ้โหว่าใส่แค่นี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่รอ
ใส่แค่นี้พอ
ชุดเรามีครบเซตนะครับ ต้องจัดเต็ม อ่าตอนนี้ได้ชุดแล้วนะคะ งามเลนมาถือถือกล้องเร็วเดี๋ยวแม่จะช่วยเพาะแต่ง อ่าถือดีๆดู จับข้างบนนี่ก็ได้ลุง เดี๋ยวเราจะให้พี่พี่แบรนด์นะคะเป็นมือกล้องนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะช่วยแต่งตัว
น้ำไม่เคยคอมเมนต์
ครับ ว่าว่าอย่างหล่อเขาว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไม่ถ้ามีอะไรอยู่แล้ว
โอ้เฮ้ยโอ้พิธีกรเราอ่านไม่ออกหมูแบนไม่หนาวเหรอลูก
ไม่หนาวครับ
ไหนมีใครคอมเมนต์มาอีกไหม
อืม
อะไรคะ
แล้วมีคนคอมเมนต์มาอีกแล้ว
เออ ไหน สวัสดีครับหมูแบน
สวัสดีครับ
โอ้พิธีกรเราอ่านหนังสือไม่ออกนะคะตอนนี้
น้ำบ่เกี่ยวตัวนี้มามา อ่าพ่อ เอามันก็อะไรบ่ระบายไหม บ้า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  เดี๋ยวต้องใช้ตัวนี้นะครับ อ้าว ว่าไงครับ พูดอะไรไหม ไม่เห็นพูดอะไรเลยนะครับพิธีกรเรานะครับ อ้าว
ชุดไม่เป็น
เพราะว่าไม่พูดเพราะอ่านไม่ออกนะ
อ่ะบรรยายสิคะพี่กรณ์
อ้าวท่านไหน
ตอนนี้ธันวาแต่งตัวอยู่นะครับ
ฮะ วันนี้ใครจะแต่งตัวยังไม่เสร็จครับ
เนี่ยกันเขาก็เก่งเลย
แม่มีคนคอมเมนต์มาอีกแล้ว แม่ มีคนคอมเมนต์มาอีกแล้ว มีสีเขียวตรงนี้
ไหนว่าว่าหล่อแต่เช้าเลยครับโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หล่อทุกเชือกเลยครับ ไหน อ่ะ ที่ก่อนเราทำงานอ่านหนังสือไม่ออกนะคะ อ่าครบเซตแล้วนะคะตอนนี้ของเรา ทั้งถุงเท้าทั้งปลอกคอทั้งอ่าตุ้มหู มีครบเซตนะคะโอ้โอ้โอ้
สุดหล่อสุดหล่อนะคะ
เลิศรักโชว์แล้วโชว์แล้วแต่ละท่านโชว์แล้วนะคะนุ่นแสนคูณ
เขาออกงานนะคะเขาจะออกงานแล้วนะคะเขาซ้อมน่ะ
เลิศรัก โอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้โอ้โอ้ใส่ตูด
ใส่ตูดเอาเลิศรักใส่ตูดนะลูกใส่ตูดเลิศรักใส่ตูด
ใส่ตูเตเวลาคน
อ่ะอย่าจะเจาะนะคิว
นี่หรอก
อ่ะใส่ตูดนะคะอาเลิศรักใส่ตูดแล้วนะคะ
อ่า
เอาเอาโอ้โอ้วอร์มเครื่องแล้วครับเลิศรักวอร์มเครื่อง
พี่แบนพี่แบนทำอะไร
พี่แบนดึงช้างไม่อยู่แล้วครับ
ช้างไม่อยู่เอาช้างไม่อยู่แล้วนะคะ เอวมาเอวมา เอวมาเอวมาเอว
เอาเอา
เอาแล้วรัก
ดูแสนคูณดูแสนคูณทำ
เอวมา
เอาเอาเอา เออโอ้ โอ้เออปล่อยให้เพาะไป
มาดูรักเต้นนะคะมาดูรักเต้น เสร็จหรือยังเสร็จแล้วก็ให้
ตอนนู้น
นะคะ
น้องพลอยน้องพลอยกำลังแต่งตัวอยู่นะคะนุ่นโอ้ทำไมผู้ช่วยเยอะจัง อ๋อวานนี้แต่งตัวยังไม่เสร็จสักทีเลยครับดิ้นเหลือเกินเพราะว่านานๆจะมาเจอเพื่อนนะคะ ไม่เคยไม่ค่อยได้ออกงาน จะตื่นเต้นหน่อย
นานๆได้โอ้น้องน้องวาวานานๆได้ออกงานนะคะ
เออตื่นเต้นไม่อยู่นิ่งเลย เขาไม่ฟังแล้วครับตอนนี้ไม่ฟังกันแล้ว ว่ามาเจอเพื่อนนานๆมาเจอเพื่อนนะคะ
อ่ะว่าว่าอุ้ย
เพราะว่าตื่นเต้นกัน
สวยมากไม่ได้หล่อมากสวยมาก
ไม่อยู่นิ่งเลยค่ะวาวาของเรา
อันนี้เอาทุกองค์ประกอบเลยใช่ไหมคะเนี่ย
สุรศักดิ์พันอากาศสวัสดี ชาวทุกคนชมอยู่สุราษฎร์ธานีโอสวัสดีค่ะ
อยากลอง
อ๋อชุดสวยจังค่ะเพราะว่านี่เป็นคุณคุณพ่อออกแบบเองนะคะเนี่ยเราไปซื้ออุปกรณ์เองเราออกแบบเองอ่ะงานละฮะ
มันมาไม่อยู่
ธันวาเอาไม่อยู่เลยครับธันวา เขาเอาก็ เปลี่ยนกับเอจูนะ เอาขอให้พ่อ ตัวเจียงเกล่าตัวยองกี้ อ่ะบุญชูทำไมไม่ใส่ชุดมาครับวันนี้ ชุดไม่ได้เอามาเอาอีกแล้ว สวัสดีปีใหม่ครอบครัวน้องฟ้าสวัสดีค่ะ โอ้ตอนนี้ช้างก็จะมานี่แหละค่ะ เราไปดูนะคะว่ามีกันกี่เชือก มาแบนมาทางนี้แล้วลูก
หมูแบน หมูแบนมาไปนั่งนกค่ะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวบ่มีบ่ให้กินของแซ่บๆได้แล้วแล้วมา มาไปไหว้พระ
โอ้มีใครบ้างบอกพลอยปีใหม่ เลิศลักษณ์บัวบานนะคะหมูดาว น้องอุ้มบุญนู้นน้องอุ้มบุญชุด ชุดเยอะมากเปลี่ยนวันละ ชุดงานละชุดเลยนะคะหนู ค่ะ มาแล้วมาแล้ว ธันวาเรากับน้องพลอยมาแล้วนะคะโอ้สไตล์ชุดคล้ายๆกันนะคะ บัสเซอร์กับบึ้นวะ น้องพลอยมาแล้วน้องพลอย อืม เชือกคอใหญ่มากครับน้องพลอยเรา นี่อุปกรณ์ที่เราซื้อมากับ มาพร้อมกันนะคะชุดน้องพลอยกับชุดวาวาเราไปซื้ออุปกรณ์มาพร้อมกัน อาเบนเราจะทางไหนลูกอยากจะเบียดเจียงเด้อ ฮะ <laughs> โอ้
นั่งรอนั่งรอใส่บาตร
นั่งนั่งเฝ้าของขวัญ
ใส่บาตร
ไม่ใช่อันนี้ถุงของฝาก อ่ะฮะเจ้าหลงก็เข้าไปแล้วครับทีนี้ หืม เขาเท่าไหร่ บุญส่งไม่มาแล้วครับบุญส่งไม่ได้มานะคะบุญส่งไม่ได้มา มาแต่น้องวาวา ดูน้องวาวาเราไม่นิ่งเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกงาน อยู่หลังเพื่อนนู่นนะคะ
มีหม่องว่างให้ลาบ่น้อ
เออ ลาไม่มีนะคะลาไม่มีทางเข้าลาวาวาเรา
ลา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 อยากเข้าเรารอผู้สาวปี
เออ หามองเขาบ่ได้เอา
หาหมองเขาบ่ได้เอาเขาบ่หนีกับเขาเออเอา
อ่าเข้ากับพี่บัวเข้ากับพี่บัวเออ
เออโอ้อยากอยู่ใกล้ อยากอยากอยากอยู่ใกล้พี่บัวกับพี่เลิศลักษณ์เอาบุญไปหาพี่ดาวแล้วโอ้อยากได้อยากได้พวงมาลัยทางนี้
คุณ โอ้อยากได้พวงมาลัย <laughs> อยากได้พวงมาลัยแล้ววาวาเราอยากได้พวงมาลัยแล้วไง สาวอุ้มบุญยืนหนึ่งวาวาจิบโลอุ้มบุญอยู่ทางโน้นครับอุ้มบุญไม่ได้สนใจผู้บ่าวครับกินอย่างเดียว อาแบนไปหาอ้อยให้วากินหน่อยเร็วลูกเร็ว เอาตะขอเล็กให้พ่อ
คนไหนเสร็จแต่งตัวยังไม่เสร็จคนไหน
ใคร เสร็จหมดแล้วนะ
โบน้องพลอยทองแหม่โอ้ยยังก่อน้องยังก่อ
ตายแล้ววาวาวันนี้เท่มากโอ้ขอบคุณ
น้องบ่
บ่
ค่ะ
พลอยบ่บ่
พลอย
เอาทำไมเอาไม่แม่
พลอยกับพลอยทองอยู่รอกันก็เลยจำผิดเด้อค่ะนี่
บ่อพลอยพลอยทอง <laughs> พลอยเหมือนกัน
ติด บ่พลอยกับพลอยทองอยู่ใกล้กัน โบสวยมากเลย
ดูหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ
สวัสดี
หนุ่มหล่อสายแดน
อ๋อดูดูน้องวาเราทักทายพี่บัวนะคะ
เช่นกันนะคะ
อ่ะเลิศรักจะเต้นแล้วนะคะนุ่นดูดู
<laughs> ทหารหญิง
เออ
<laughs>
พ่อเล็กชอบมากทหารหญิงนะคะพ่อเล็กชอบมากทหารหญิง
เออทหารหญิง โอ้ยบังเลิศรักแล้ว
บังเลิศรักหมดแล้วบังเลิศรักหมดแล้วพ่อเอ้ย
อันลูกเพิ่นก็บ่อยู่นิ่งนะสินี่
พ่อนั่นล่ะพาลูกบ่นิ่ง
อืม นักเรียนหญิงบ่อพลอยก็มาใช่ค่ะมาค่ะ
วันนี้นักเรียนหญิงมีอยู่สามสามเชือกใช่ไหมนักเรียนหญิงหนึ่งสองสาม
สะพายเป้มาด้วย มีสาวมีสาวสามเชือก
อุ้มบุญแล้วบ่อพลอยแล้วก็ปีใหม่แล้วก็
อืม แค่นั้นแหละเนาะน้องนั้นนักเรียนผู้ชายเยอะมาก
นักเรียนผู้ชายเยอะค่ะวันนี้
ฮะ ดูดู
อ๋อ เห็นผู้สาวบ่ได้เลยค่ะนี่ พ่อเรียกว่าเห็นผู้สาวบ่ได้เด้อ
ฮะพอพัน ผู้ใดพอพัน
พ่อพันธุ์ชั้นดีนะคะ อย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน
ดูวาวากับเลิศรักนะคะสูสีกันนะคะเพราะว่าห่างกันแค่ เก้าวัน
สวัสดีปีใหม่
ธันวากับมกรานะคะดู
เฮงๆรวยๆ
สูสีนะคะหุ่นสูสี
ขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี
ตอนนี้พิธีการทางสงฆ์ก็กำลังน่าจะเริ่มแล้วนะคะนนหมูดาวก็ไปหมอบกราบพระแล้วนะคะ
ทุกคนนะคะ
เราไปดูพิธีการด้านโน้นนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อการสวัสดีปีใหม่
อ่าดาวมานอนกราบพระแล้วนะคะ นอนกราบพระแล้ว นู่นนอนด้วยกินด้วยครับโอ้ เหมือนจะปูใส่กระด้งใช่ค่ะทางโน้นวุ่นวายมากแต่ทางนี้ดูหมูดาวเป็นงานมากนะคะ หมอบกราบพระด้วย อืมชุดใหม่ด้วยนะคะ Happy New Year ด้วยโอ้โห ถือโอกาสทำบุญปีใหม่ไปในตัวนะคะตอนนี้ โอ้ดูโอ้โหมีความสุขนะครับตาดู ฟินมากนะครับหมูดาว สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะสวัสดีแม่พ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้มาทำบุญด้วยกันนะคะ อืม เอ้า เอ้า จะนอนกินได้นานขนาดไหนนะคะ ต้องรอดูนะคะ แล้วก็วันนี้ก็หลากหลายช่องเลยนะคะ มีให้ชมทุกๆช่อง น้องเลิศก็มีช่องใหญ่ช่องเล็กช่องน้อย อ่า ช่องใหญ่ก็อย่าลืมแวะเวียนมาช่องเล็กด้วยนะคะ
แวะเวียนมาหาช่องเล็กบ้างนะคะ
นู่นน่ะ ช่องใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ
อันนี้ช่องใหญ่ค่ะ
อืม
สวัสดี เป็นที่แม่สมจิตเอาไปให้พ่อเลิศค่ะ
อืม ไปยังเขาฝากมา
จ้ะแม่สมจิตฝาก
โอ้ ฝั่งนู้นก็มาเพิ่มอีกแล้วนะคะนู่นอันนั้นน่าจะเป็นใคร
รถพ่วงมาแล้วนะคะรถพ่วง
ครอบครัวน้องแก้วตาอ๋อ
ครอบครัวน้องแก้วตารถ
อยากเห็นเด็กๆตอนโตนะคะ ว่าเราจะสวยขนาดไหน อ๋อ ไม่นานค่ะ เพราะว่าเด็กๆโตเร็ว
ค่ะแม่
เอ้า ตอนนี้ ควานเราขึ้นแล้วนะครับ หมูแบน คุณพ่อให้ไปคุมอยู่บนแล้วนะคะ ดู ควานใหญ่ ควานใหญ่ ควานอ้วน
ปีใหม่มาแล้วปีใหม่ มีแต่สิ่งใหม่ๆ
เราแวะเวียนดูทุกช่องสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ นี่ช่องน้องอุ้มนะคะ
ชุดลูกสาวเลิศแห้งค่ะ เลิศแห้งค่ะ ชุดลูกสาว
ชุดลูกสาวทำไมเยอะจังเลยคะชุดลูกสาวคุณ
เลิศเลิศเลิศก็บ้านก็เมี่ยงเขา
ทำไมได้ชุดเซ็กซี่เยอะจังเลย
อ่า สนับสนุนโดยคุณแม่ เอฟ ซีค่ะ
โอ
ชุดส้วยๆ
ชุดน้องอุ้มบุญ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสำหรับชุดสวยๆมาให้น้อง
มีแต่ชุดสวยๆเซ็กซี่นะคะหนุ่มๆในใจละลายเลย แต่ว่าสาวรู้สึกจะไม่สนใจใครครับ สนใจกินอย่างเดียว สาวอุ้มบุญนะคะ ดูดู เอาอ้อยอีกแล้วครับ อ้อยอีกแล้ว
แมสอาจจะสูงไปหน่อย
แมทตินั่น ก็เอิญแมทตินั่น
แมสก็ได้อันพาพิตาก็ได้นะ
<laughs>
ปิดนั่นลูกเจ้าแน่บ่เห็นทางดอกแม่
เออ
ถ้าพิษลงมาต่ำกว่านั้นก็
เอาลงมาอีกบ่ได้ดิ
สิพิตา
บ่มึงอันนี้
<laughs> มาเสียสาวๆเอาแล้วครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่งพ่ออูลองเบิ่ง
มีแมทนะครับ เออ เออ ติดหน้าผากก็นะ อัน อันอย่างก็เออ เอ้ย นั่นหลุด ติดหน้าผากเป็นเจลลดไข้อะนะ
โอ้ยเจ้าก็เฮ็ดบาปลูกไฟเนาะ
ปูเจ บ่ปูเจก็ลงมามันน้ำใส่ข้อบ่ได้ดี
พี่ตาลูกไฟเนาะ
บ่เอาหมองนี้แหม่
เฮ็ดบาปลูกไฟเนาะ
อ่ะ อ่ะ ลูกพ่อไปแต่งตัวให้เลิฟอยู่
บ่ได้สนใจ
หมูเรากิน หมูเราไม่สนใจใครเลย
บ่ แม่น
โอ้ กินอย่างเดียวเลยค่ะ
นั่นล่ะ เขาเอิ้นว่าใส่แมส อันนั้นน่ะมันใส่
เอาเอาให้ถึกใจคนไป
เออ ให้เขาตามยุคนะใส่แมสอืม
สิ สิแนมบ่เห็นทางได้สิแนมบ่เห็นแนวกินได้ลูกเจ้านะ
บ่มันลงมาหมองขนาดง่าเขาน่ะแม่
โอ้ เลิฟกินคายมานะคะนี่
โอ้เดี๋ยวมาเทงหวานบายได้ผู้เดียวเขาแม่
เอาเอาละเด้อบัดที่นี่บัดที่นี่
ยากแค่ผู้เดียวได้บาทนี่
หาหมองมัดไม่ได้สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องวาวาให้ครอบครัวพี่เล็กสุขภาพแข็งแรงขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะขอให้
โอ้ยยอยอยอพันนา
เอฟซีทุกท่านทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะสิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่า
หลายผุดสาไปกิน
ปีใหม่แล้วก็ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ว่าเรานิ่งหรือยังครับ มีควานอยู่
มันไปทางพูนแห้งหลายโพด
ควานเอาช้างอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวพูด
โอ้ดูไปทักทายตัวนั้นตัวนี้นะคะเพราะว่านานๆได้ออกมาเจอเพื่อนๆนะคะ เพราะใครเพราะฟัน คนหรือช้าง
ผู้สาวอุ้มบุญไม่สนโลกนะคะดู
คนโอ้ ไม่ได้สนใจใครจริงๆเลยนี่นะถ้าอยู่แบบนี้นี่
กินอย่างเดียวครับกินจนหลับครับ โอ้โห
โอ้ เนาะ
ไปนี่รับเลย
โอ้โหดูหน้าฟินมากเลยนะครับสาวอุ้มบุญเรา
ไม่สิโต๊ะมันบ่ลูกกินหลายเลย
สังเกตจากเชือกอื่นไม่เท่าไหร่นะคะดูอุ้มบุญเรา กินอย่างเดียว น้ำตาก็ไหลกับกิจกรรมของเด็กๆแต่งสวยแต่งหล่อขอบคุณค่ะ
กินเย็นทั้งวันงานไม่ต้องทำกินนอนกินนอนทำหมูแหละครับ
ฮะ อ่าดูถุงเท้าวาวาครับไม่เหมือนใครนะครับตอนนี้ สวยสุดเด่นสุดนะครับถุงเท้า โยลูกตัวเองนะคะ
โอ้เอาอยู่บ่นี่เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม
ฮะ มะไง
มะน้อยมะน้อยอยู่ข้างหลังค่ะมะน้อยอยู่ข้างหลัง
มะน้อย มะน้อยอยู่นี่มะใหญ่อยู่ทึ่ง เมื่อคืนอาจารย์หยงกลับบ้านกี่ทุ่ม สามทุ่มกว่าครับกว่าจะ กว่าจะเอากลับบ้านได้นะครับอาจารย์หยงเรา ตกมันน้ำตาลขึ้นครับ
<laughs> น้ำตาลขึ้น
น้ำตาลขึ้นเลยครับเมื่อคืน ร้องเพลงไม่ถูกเพลง ร้องก็ไม่ถูกแถมไม่จบอีก
อ๋อ เป็นนักร้องเสียง
ไอ้นักร้องเสียงเพี้ยนนักร้องเสียงอะไรวะนักร้องร้องผิดโอ้อย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปเล่นของขวัญเขานะ
โอ้วาวาอยากได้แปดแปดเมื่อนะคะนี่วาวาอยากได้นะคะ
ของฝากเอาของฝากหรือของขวัญนะ
ของขวัญแม่แม่ ค่ะของฝากค่ะ ของขวัญแม่ เอฟ ซี มาให้แม่ควรพ่อควรค่ะ จ้า
ค่ะ ปีใหม่เอาปีใหม่
มาอยู่ข้างหลังเจ้าพุ่นละพี่มาอยู่ข้างหลังเจ้าพุ่นละ
ปีใหม่น่ะสิเอามาให้แจกหมู่ได้เนาะเพราะว่าเออ เพราะว่าแดงพี่ควานหมูแบรนด์ก็แดงจ้า
โอ้ ยับไปยับมามาหาผู้สาวเลย
ปีใหม่มืออื่นนี่
เออ
เด้อค่ะนี่ เดินไปเดินมามาหาสาวๆแล้วนะคะ
<laughs>
ขนาดอยู่ห่างกันยังขยับมาได้กันด้วยกันนะคะ
นานๆเห็นอาจารย์หยองปลดปล่อยเต็มที่กันไปเลยค่ะนานๆค่ะโอ้ตอนนี้พระเอกเรามาแล้วครับมาแล้ว
โอ้หมวกตกหมวกตกนะคะหมวกตก อ่ามาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้วนะคะ สุดหล่อสุดหล่อมาแล้ว
อ๋อมากินกับเพื่อนแล้ว
โอ้สวยหมวกควันเลยพี่นวลอยากได้หมวกหมวกหมวกควันเลยค่ะ
โอ้ยมันจะเน่าไม่ใช่ อย่าไปประมูลไปนะคะ มันเน่าแล้วนะ
ซักไหมเนี่ยซักไหม
เน่าแล้วเน่าแล้ว
ไม่เป็นไรนะคะมี
ระวังเด้อระวังเด้อพวงมาลัยเจ้าอุ้มบุญดึงเอาได้
อุ้มบุญไม่เคยดึงเด้อ
ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะอุ้มบุญจะดึงพวงมาลัยน้องดาว
เหมือนงานเหมือนงาน
นั่น
โอ้โอ้โอ้ไปแย่งกันละ
อุ้มบุญยังงาน
แย่งอาหารกัน
แม่สมเด็กๆมาเข้าโรงเรียน
โอ้โอ้โอ้
ทั้งวัน
เอ๊ะสม
ถ้าถ้าครอบครัวน้องแก้วตามมาด้วยก็
มามาครับนู่นทางนู้นค่ะ
ถ้าวันนี้ น้อง
ระวังโต๊ะข้างหลังเด้อพ่อ
แปดนะคะ
วันนี้เปิดเรียนเหมือนเดิมครับ น้องธันวาเพิ่มมาอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ เพิ่มน้องธันวานะคะ วันนี้ควานว่างแล้วนะคะ
บ้านน้องมิ่งมาแล้วกับมา
เดี๋ยวไปโอพ่อน้ำมันเกิดให้คุณอันนี้
คุณแม่เล็กคุณแม่เล็กอยู่อเมริกา
โอ้เขามีจัดวันเกิดด้วยป่ะ
ใช่ค่ะพี่นวลเกือบเกือบถึงยี่สิบเชือกนะคะ
สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ
นะดาวดาวดาวทักทายพี่วานะคะ เพราะว่านานๆได้เจอกัน
ก็
โอ้แย่งกันกินอร่อยเลยนะคะ
ด้วยก็ยี่สิบ
ระวังด้วยนะคะ ระวังด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ พี่เล็กพี่ฟ้าสวัสดีนะคะ
อุ้มบุญจะขโมย
แวนแวนสนใจพวงมาลัยหมูดาวไหมนั่นน่ะ
บุญชูไปงานวันเกิดปีใหม่ด้วยนะแม่สมจ้าชวนอยู่แล้วค่ะ
เออจ้ะ
แห้ง
ได้แล้วได้แล้วนะ
รักที่ถูกลอยแพ
เออ
กันใหญ่
โอ้คือตัว
เอา ไม่เบาอีก โอ้ย
คือตัวนั้นนักหลง หนาวไหมครับซินหนาวค่ะหนาวมากเลย เมื่อคืนยิ่งเย็นมากเลย
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะที่เป็นกำลังใจให้น้องอุ้มบุญขอบคุณค่ะที่
จากนาทีแล้ว
ขอบคุณหลาย ๆ ด้วยค่ะเด้อ
เออสิอกเลยสอสออุดโอ้โหเหมือนกันเหมือนสอสออุดเขาอะ
เดี๋ยวแม่ก็จะขอไลฟ์สด
พากันเด้อเย็นนี้ฮะโอ้อะไรพากันเย็นนี้
กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ
อ่าตอนนี้ไลฟ์เราก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะ
เดี๋ยวติดตาม
ยังไงก็ฝากโครงการสร้างอ่าโรงพักช้างกับน้องๆในซุ้มนะคะ ยังขาดคะแนนจำนวนมากพากันทนโอ้โหยังยังค่ะ
เอาอีกพ่อวุฒิเต้น
แล้วก็ฝากกดติดตามในช่องด้วยนะคะ ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ
เอาเต้นอีก
ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ
มีของอะไร
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนได้อะไรเมื่อคืน